สวัสดีครับทุกคน ทุกคนทำการบ้านเสร็จแล้วก็มาเล่นเกมกันนะครับ ตอนนี้เรากับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Among Us นะครับ ซึ่งเป็นเกมจับฆาตกรที่อยู่ในหมู่พวกเรานะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยครับ ไป อันนี้เหลืออีก10คนอ่ะ ไม่ โอเค อันนี้เยอะขึ้นมาหน่อย ทำไมผมเป็นสีนี้อ่ะ สีฟ้า หมวกก็เป็นอะไรดี มันตัวพวกนี้ผมลืมเราไปแล้วว่ามันมีสีฟ้าไหม อ้าว ไม่นะ อุ๊ impostor พอเป็น impostor ครับ เดี๋ยวนะ แล้วมันมีแปลงร่างไหมอะ เอ้าทำไมมันไม่มีอะ เดี๋ยว ทำไมมันไม่มี อันนี้สีเขียวนี่คืออะไร หมายความว่าไง โอ้ ไฟดับ ไฟดับ ดีมาก ดีมากเลย สวัสดีเพื่อน ตอนนี้เพื่อนเราอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไง มันไปด้วยกัน ไปด้วยกัน ไปกันเพื่อน เฮ้ย ไม่มีลูกค้าอะ ไม่มีใครดูกล้องวงจรปิดระหว่างนี้ ดีเลย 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 ไป อุ้ย เอ้ย โอเค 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 ตายแล้วหนึ่ง ตายแล้วหนึ่ง สีดำ report โอ้ Who is the imposter? เฮ้ย ตอนนี้ผมเลเวล10แล้ว อยากมีเลเวล24อ่ะ อันนี้เลเวลเท่าไหร่ 20 อะไรเนี่ย 25เหรอ โอเค โอเค ไม่ เอ้ารู้ได้ไงอะ เห็นผมมุดท่อเหรอ ล้างแค้น ล้างแค้นล้างแค้นล้างแค้น ต่อไปปิดไฟ ปิดอันนี้ดีกว่า โอ้ต้องรอโหลดอีก สีส้มอยู่ไหนเพื่อนเราอยู่ไหน นี่เพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ย เพื่อนเราอยู่ไหนอ่ะ เพื่อนเรา ยังอยู่ไหม ยังไม่เจอเลย เพื่อน เฮ้ย อ้าวคนนี้อยู่ห้องนี้ ปิด เป็นไง เงียบ อ่ะ ต่อไปเราจะปิดอันนี้นะครับนี่ reactor ห้อง reactor reactor อ่ะ ดูกล้องวงจรปิดดีกว่า ไม่รู้จะดูไปทำไม ตามหาเพื่อน ตามหาเพื่อน ตามหา เพื่อนที่เป็นฆาตกร เพื่อนเราเป็นเพื่อนเรา โอเค รอไป รอไป reactor เอาเลยนี่ โอ้ตรงนี้เป็นสีแดงเลยปกติจะเป็นสีฟ้านะ อ๋อคือมันเชื่อมกับอันนี้ ก่อนที่อันนี้มันจะระเบิดใช่ไหม อ้าวข้างบนก็ไม่มีใครเสียใจด้วยอาจจะแพ้นะครับ เอ้า คนอื่นไปไหน ให้ไปไหน คิวสองคนกำลังมา ชนะ victory เอาแล้วทำไมได้น้อยจังอะ คะแนนชนะมันได้แค่นี้เหรอ ขอดูก่อนมันมีสีฟ้าไหม เจ้า เอเลี่ยน อ่ะมันไม่มีเหรอ โน้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จะซื้ออันนี้ไปแล้วแต่คนจริง180ไปสู้กันอีกทีดีกว่าครับทุกคน ผมเล่นด่านนี้มาเยอะแล้ว ด่านอันนี้บ้าง โอเค อ้าว ใครคือเจ้าของห้องเข้ามาแล้วหลุดเลยเหรอ หลุดต่อหน้าต่อตา แบบ อะไรดีนะ หมวกอะไรดีนะ หมวกเยอะแยะมากเลยผมอะ หมวกเยอะมากอะ อันนี้ โอเค แล้วก็ใส่ชุด เอาอะไรดี มันมีหน้าใส่หลายอย่างมากเลย เอาไหนดีอะ นับเลยดีไหม เอาอันนี้ DUM ดำ <laughs> ใช่ไหมมันอ่านว่าดำเหรอ สตาร์ท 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 ถูก สตาร์ท สตาร์ท สตาร์ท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  เรามาหลาย พูดมาหลายรอบแล้วยังไม่มีใครสตาร์ทเลย เจ้าของห้องเมื่อไหร่จะสตาร์ทเนี่ย เมื่อไหร่จะสตาร์ท อะ ผมพูดเยอะ โอเคสตาร์ท ผมจะได้เป็น crewmate ก็ได้แต่ว่า crewmate แบบอื่นอะ มีพวก เป็นนางฟ้าหรือ อะไรก็แล้วแต่นี่ เป็นอันเนี้ยธรรมดาเหรอ อ๋อไม่ใช่ธรรมดาโอเคดี เฮ้ยแต่มันก็มีแบตอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ speed เดี๋ยว speed ฮะ เดี๋ยวโหโอ้ ฆาตกรจะจับทันไหม นี่ผมว่าวิ่งแล้วมันก็ดีอย่างหนึ่งนะเพราะว่า คือเราจะวิ่งหนีฆาตกรแต่ว่าคือวิ่งไปหาเพื่อนไงวิ่งไปหาเพื่อนทัน เพื่อนยังอยู่นิ่งๆ แบบ ดูแฟลตนี่มันก็ คือวิ่งเร็วนี่ก็ดีเหมือนกันนะ สีฟ้าตาย ตอนนี้เหลือ 4ปกติมีอยู่5โอ้โหแล้วดูสตาร์ทผมเยอะมาก ที่ไหน ไกล ไกล เฮ้ยสีส้มเหรอ สีส้ม โอ้ โอ้ โอเค สีส้ม ปึ๊บ ดูสิ แดงเหรอ โซไม่ดี หรือเปล่า This red โอเค สีส้ม สีส้มโดนโหวตออก โดนลาวาซะ โอเค อ่ะ วิ่งเร็ว เอ้า ข้างบน ไม่มีสัญญาณ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใคร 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 ใครใครใครเหรอ เดี๋ยวใคร เฮ้ย impostor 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 หมดเวลาแน่ๆเริ่ม ไปดี น่าจะหมดเวลา เป็น สีชมพู สีก้าสีก้าชมพู ชมพูสีชมพูสีชมพูตะโกนสีชมพู สีฆาตกรสีชมพู โอ้โหวต โหวตเลย โหวต โหวต ถ้าโหวตคนนี้นี่เกมชนะ เอาเขาออกเลยเหรอ เดี๋ยวเขาออกเลยเฮ้ยแต่เลเวล11แล้วเย้ ตึ้งตึ้งโห 2.0 ไปซื้อเจ้าตัวปลาหมึกดีกว่าเพราะว่าเจ้าตัวปลาหมึกมันก็น่ารักอยู่นะครับ น่ารักอยู่ชอบ โอเค อ่ะ จริงเป็นเอเลี่ยนแหละ เมื่อกี้บอกปลาหมึกใช่ไหมแต่คนจริงมันก็เป็นเอเลี่ยนนั่นแหละ มีอะไรที่น่าซื้ออีกไหม ก็ ซื้อนี้ อ่ะราคา นี่มันเยอะกว่านะเนี่ย โอเค ถ้าทุกคนเล่นเกมเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมไปทบทวนบทเรียนกันนะครับเดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งก็กิ๊กก็กิ้งกระริ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย